สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้พามาชมการรีวิวเคสของ vivo Xshot นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจากทางเว็บ AliExpress นะครับ ก็จากทางจีนนะครับ เคยสั่งมาแล้วสอง อ่า สองรุ่นนะฮะ ก็จะเป็นตัวเคส flip case เป็นหนังแท้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น hard case แบบใสหนึ่งตัวนะฮะ วันนี้สั่งมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็จะเป็น ตัว flip case แบบ พี ยู นะครับ ก็มาทำการ แกะซองนะครับ กันดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตัวนี้ไม่มีกล่องแพ็กเกจนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะของ ธรรมดาปกตินะครับ ก็จะมีห่อพลาสติกมานะฮะ สิ่งที่แถมมาในซองนะครับ ก็จะมีเป็นฟิล์มกันรอยตรงรุ่นนะฮะ ก็คงไม่ได้ใช้นะครับ ตัวเคสนะฮะ ตัวนี้เป็นหนัง พี ยู นะครับ ก็คือเป็นหนังเทียมนั่นเองนะฮะ มีจุดเด่นนะครับ ตัวนี้คือในเรื่องของความบางนะครับ รูปลักษณ์ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็น flip case แบบแม่เหล็กนะครับ ก็เป็น flip case ธรรมดานะฮะ เวลาเปิดปิดก็จะไม่ auto wake up นะฮะ ส่วนด้านในนะครับ ตัวนี้วัสดุก็จะเป็นพลาสติกนะฮะ ไม่ใช่ ที พี ยู นะครับ เดี๋ยวผมขอเทียบกับตัวที่ผมเคยสั่งมาก่อนหน้านั้นนะครับ ก็เป็นแบรนด์เพพานะฮะ ตัวนี้ข้างในจะเป็น วัสดุ ที พี ยู นะครับ แต่ตัวที่สั่งมาใหม่นี้จะเป็นพลาสติกนะฮะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ YINJIMOSA นะครับ ก็จะออกคนละแนวกันนะฮะ ตัวนี้เป็น พี ยู case นะฮะ เป็นหนังเทียมนั่นเองนะฮะ แต่ว่าจะได้เรื่องของความบางนะครับ สำหรับเพพานี้ตัวนี้จะเป็นเคสหนังแท้นะฮะ แต่ว่าจะหนานิดนึงนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดใครใช้ ติดฟิล์มกระจกนะครับ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างที่จะมีปัญหาหน่อยนะครับ เพราะว่าจะดันตัวฟิล์มเล็กน้อยนะฮะ แต่ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะดันหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาลองทดสอบดูนะครับ นะคร่าวๆดูกันในส่วนของ ด้านข้างบ้างนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาลอง ทดสอบนะครับ ใช้งานจริง โอเคครับ ก็โอเคนะครับ ใส่ได้พอดีนะครับ ไม่ฟิตแล้วก็ไม่หลวมนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองปิดเครื่องดูนะครับ เวลาเปิดมาก็ไม่ไม่ auto wake up นะฮะ แต่ว่าคือสามารถตั้งได้ครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าในส่วนของ setting นะครับ ในส่วนของอ่า Smart Motion นะฮะ ก็จะเป็น Smart Light นะครับ อ่าโอเค ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ครับ ค่อนข้างกระชับนะฮะแล้วก็ไม่ไม่หนามากนะครับ ถ้าเทียบกับตัวเพพานี่คือตัวเพพานี่คือจะค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็หนากว่าเล็กน้อยนะฮะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงเลนส์กล้องที่ คนใช้งานผู้ใช้งาน vivo Xshot นะครับ จะเป็นกังวลก็คือในเรื่องของเลนส์กล้องที่จะนูนออกมานะครับ ตัวนี้ก็ใส่ไปแล้ว นะครับ ก็ตามรูปนะฮะ ตามที่ได้เห็นกันก็คือ จะปกป้องเลนส์กล้องได้พอดีนะครับ คือ ตัวเลนส์ นะฮะไม่นูนออกมานะครับ ไม่นูนเลยตัวเคสนะฮะ ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็พูดถึง งานผลิตนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ค่อนข้างเนียบเลยนะฮะ การเก็บงานอะไรต่างๆนะครับ ตัวตัวนี้วัสดุก็เป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าใช้โทนสีทองนี่คือดูดูหรูหรานะฮะ สวยงามนะครับ ก็ดูงาน cutting อะไรต่างๆนี่ผมเท่าที่ผมดูนี่ค่อนข้างเนียบนะฮะ สนนราคานะครับ ตัวนี้ ก็ตีเป็นเงินไทยตกประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะฮะ หกจุดเจ็ดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ก็ตกประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ถือว่าโอเคนะฮะ ค่อนข้างที่จะลงตัวเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของอ่าคุณภาพงานผลิตนะครับ แล้วก็ราคานะฮะ แต่ว่าส่งค่อนข้างช้านะครับ ตัวนี้สั่งไปเมื่อประมาณวันที่ สามสิบ มกรานะครับ เพิ่งจะได้เมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาก็ตกประมาณ ยี่สิบ กว่าวันนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้าง ค่อนข้างรอนานพอสมควรนะครับ แต่ก็โอเคครับ ได้มาแล้วก็ก็ถูกใจในระดับหนึ่งนะฮะ ก็คงจะเป็นเรื่องของวัสดุที่ดู อ่า ดูแล้วก็ถือว่าสมราคานะครับ ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ แล้วก็ การใช้งานนะครับ ที่ผมชอบก็คือ ตรงนี้มันเป็นเป็นพลาสติกนะ แล้วก็ คือผมติดฟิล์มกระจกไว้นะครับ มันก็ไม่ดันนะฮะ ไม่ดัน ไม่ดันตัวฟิล์ม แต่ว่าถ้าเป็นตัวตัวนี้นะครับ ตัวเคสเพพานที่เป็นหนังแท้ตัวนี้คือมันจะดันกระจกเล็กน้อยนะฮะ เพราะว่ามันเป็น ที พี ยู ที่ ตรงขอบนี่มันคือมันจะเก็บขอบ โค้งเข้ามานะครับ ก็เลยจะมีปัญหาในเรื่องของฟิล์มกระจกบ้าง แต่ว่าตัวนี้ไม่มีนะฮะ ตัวที่สั่งมาใหม่นะครับ YINJIMOSA จะไม่มีปัญหานะครับก็แล้วก็ขนาดโดยรวมก็ค่อนข้างที่จะบางกว่านะครับแล้วก็กระชับมือดีโอเคครับในเรื่องของความสวยงามก็คนละแบบนะฮะตัวนี้คือจะได้ความหรูหรานะครับตัวเพพานี่คือเป็นหนังแท้ นะฮะอาจจะหนานิดนึงแต่ว่าได้ความหรูหราพรีเมียมส่วนตัวนี้ก็ออกในลักษณะของ การใช้งานจริงนะครับมีความกระชับนะฮะกระทัดรัดดีกว่านะครับโอเคครับผม ก็สนใจนะครับสั่งกันได้ที่เว็บ AliExpress นะฮะจากจีนนั่นเองนะครับส่งนานนิดนึงแต่ว่าราคาไม่แพงแล้วก็มีแบบให้เลือกหลากหลายนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับเคส vivo Xshot นะครับ โอเคครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ